การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทร สร้างทวีปจำลองโดยสังเกตขอบทวีปที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมในภาพ ใช้หลอดเป่าลมอย่างต่อเนื่องทั้งสี่ทิศพร้อมๆกัน ตามทิศทางของลูกศร ณ ตำแหน่งมหาสมุทรแอตแลนติกตามภาพ โดยให้หลอดขนานกับผิวน้ำ สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของพลาสติกในมหาสมุทรแอตแลนติกและบริเวณอื่นๆ บันทึกผล สรุปผลการทำกิจกรรม จากแบบจำลอง ในมหาสมุทรแอตแลนติก พลาสติกเคลื่อนที่เป็นวงตามเข็มนาฬิกาบนซีกโลกเหนือ และทวนเข็มนาฬิกาบนซีกโลกใต้ นอกจากนี้ทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก พลาสติกบางส่วนเคลื่อนที่ขึ้นไปทางขั้วโลก และทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก พลาสติกบางส่วนเคลื่อนที่ไปยังมหาสมุทรอินเดีย และเคลื่อนที่ย้อนกลับมายังมหาสมุทรแอตแลนติกอีกครั้ง โดยพลาสติกจะเคลื่อนที่สัมพันธ์กับการไหลของน้ำที่อยู่บริเวณผิวหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากลมที่เป่าและขอบทวีปจำลอง